เรียนดู คราวนี้ คราวนี้นะคะครูจะให้นักเรียน มาวาดภาพกัน นะ วาดภาพของ ยังยังยัง คราวนี้ให้วาดทุกคนคือมีใบงานให้ ถ้าจะ อ้าว นักเรียนคะ นับหนึ่งสองสาม อืม นักเรียนดูใบงานของครูนะ คุณครูจะมี ใบงานให้สำหรับนักเรียนที่อยู่ปลายทางต่างจังหวัด ให้ทำลงในสมุดวาดเขียนได้นะคะ ให้นักเรียนแยก สิ่ง รูปร่างของสิ่งที่อยู่ในธรรมชาติและรูปร่างของสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เมื่อกี้ได้ดูแล้วใช่ไหมคะ มีสิ่งที่อยู่ตามธรรมชาติอะไรบ้างสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นอะไรบ้างแล้ว แล้ว วาดลงมาหนึ่งภาพ นะคะ วาดออกมาหนึ่งภาพ นักเรียนใช้อุปกรณ์ก็คือใบงาน แล้วก็ดินสอสำหรับวาด ไหนแล้ว ดินสอ ดินสอสำหรับวาดแล้วก็ เตรียมสีไม้มาไหม อ่าเอาสีไม้ไว้ระบายสีเพราะในงานทัศนศิลป์จะต้องใช้ สีเพื่อความสวยงามหลังจากทำงานวาดเสร็จแล้วตอนนี้ นักเรียน นะ เตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วก็ ไป ไป ทำงานกันนะ อ้าวได้แล้วเขียนชื่อได้ใบงานแล้วเขียนชื่อชั้นเลขที่ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเขียนก็ได้ หนูเดินแจกได้ไหม ใครใครเป็นหัวหน้าแจกได้ไหมอ่ะแจกอ่ะแจก อ้าว หยิบ ดินสอ หยิบดินสอมายังลบก็ใช้ได้ อ่ะเร็ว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  เก็บเก็บ อ้าว เอาคนละหนึ่งใบงาน ได้แล้วเขียนชื่อไว้เลยแสดงความเป็นเจ้าของ อ้าวพร้อมแล้วเรามา เนี่ย มาดูซิ นักเรียนวาดเองเลยนะ ดูซิสิ่งที่เป็นรูปร่าง ของใบไม้ มาค่ะ รูปร่างของใบไม้ นี่เห็นไหมนักเรียนแล้วก็นักเรียนสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นอาจจะเป็นดินสอ หรือปากกาหรือสิ่งของอื่นๆนี่ โทรศัพท์ ก็คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นใช่ไหม อันนี้ก็ สิ่งที่อยู่ตามธรรมชาติ ผลของ ส้มผลของ แอปเปิลนักเรียนเลือกมา มีอะไรบ้าง นักเรียนเอาอย่างเดียวเอาอย่างเดียวจะวาดอะไรก็วาดมาอย่างเดียวนะเปรียบเทียบกันสิ่งที่อยู่ตามธรรมชาติสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะ อันนี้อ่ะสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น สิ่งของที่อยู่ตามธรรมชาติ นะ ได้หมดเลยอันนี้ก็ตามธรรมชาติอ่าอันนี้ก็ มนุษย์สร้างขึ้นนักเรียนเลือกสิว่านักเรียนจะเอาสิ่งของอะไรคือแยกคนละด้าน แยกคนละด้านคือ คือคือด้านนี้คือสิ่งที่ อยู่ในธรรมชาติอันนี้คือรูปร่างของสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนักเรียนวาดลงมือวาดเลยนะคะ อ่ะดินสอ ดินสอมาเลยค่ะ น่าว เขียนชื่อเขียนชั้นไว้เรียบร้อย เอารูปอะไรดีเอ่ย รูปเดียวเอารูปใหญ่เลยนะรูปเดียวแต่ให้ใหญ่ เท่ากับกรอบนี้เลยเราจะวาดกรอบของ วาดกรอบของ อ่านี่ นี่ก็คือรูปร่าง รูปร่างของ ใบไม้ อันนี้ นะคะนักเรียน หนึ่งรูปแต่ให้ใหญ่เท่านี้เลยให้ใหญ่เต็มนี้เลย รูปเดียวจะเอาใบไม้หรือจะเอาผลไม้ นะคะนี่คือใบไม้อ่ะ นักเรียนก็วาดใบไม้ให้ใหญ่แบบนี้ไปเลย แล้วก็เติมเส้นใบด้วยเพราะว่า อ่าเราจะวาดขอ ระบายสีด้วยเราก็เลย วาดเส้นใบนี่คือขอบนอกที่เป็น รูปร่างของใบไม้นั่นเอง นะคะ แล้วอย่างอื่นล่ะ อ่ามาดูรูปร่างของ ของสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมีอะไร มีอะไรบ้าง รูปร่างของสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เมื่อกี้ให้ดูตัวอย่าง มองไม่เห็น นะ อ่ะ สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ลองดูซิ ข้างรอบๆตัวเรามีอะไรบ้าง เช่น สิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราดินสอไม้บรรทัดยางลบ กบเหลา อันนี้คือ วาดให้ใหญ่เลยว่าให้ให้ใหญ่เลย คือสิ่งที่ มนุษย์สร้างขึ้น แยกแยะอ้าวนี่รูปทรง ตรงๆยาวๆ คืออะไรดีดินสอนี่ไง แต่เราให้ใหญ่ ให้ภาพใหญ่หน่อยนะคะ ภาพใหญ่ อ่าแหลมแหลม นี่คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น โทรศัพท์ก็เป็นรูปอะไร สี่เหลี่ยม นะ อ่า นี่ก็คือ นี่คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นแต่นักเรียนก็สามารถที่จะวาดภาพ สิ่งของตัวอย่างที่เอามาให้ดูหรือนักเรียนคิดขึ้นเองมาเองก็ได้รถยนต์ รถยนต์ก็ วาดได้เพราะรถยนต์เป็นสิ่งที่ มนุษย์สร้างขึ้นมานั่นเอง อันนี้เมื่อได้ อ่ะ เติม จะเติมลวดลาย ของอ่ะ นะในพอในงานทัศนศิลป์เราก็จะเติมสีสัน ของรูปร่างเข้าไปโดยการ ระบายสีนะ อ้าวอันนี้คือ รูปร่างของสิ่งที่อยู่ตามธรรมชาติก็คือใบไม้อันนี้คือรูปร่างของ สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นก็คือ ดินสอ อันนี้วาดกันหรือยัง วาดให้ใหญ่หน่อยนะคะ หลังจากนั้นแล้วระบายสีไม่ต้องให้ใหญ่เหมือนไอ้นี่ก็ได้วาดเอาเอง นะเพราะว่าในในกระดาษให้ย่อย่อภาพลงมาไม่ต้องเท่าของจริงก็ได้แต่ให้ใหญ่เต็ม เต็มเนี่ยเต็มช่องเนี่ยขยายให้ใหญ่เต็มช่องเสร็จแล้วหลังจากวาดเสร็จแล้วระบายสีด้วย นะหยิบสีมา เลือกสีมาใบไม้สีอะไรดี หืม ใบไม้สีอะไร อ่ะระบายสีด้วยของสิ่งที่อยู่ ที่อยู่รอบตัวเรา ในธรรมชาติ และ สิ่งที่ อยู่รอบๆและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น อ้าวแล้วระบายสีด้วย อ้าวตอนนี้นักเรียนระบายสีภาพ หยิบสีมาสีไม้เวลาใช้เหมือนดินสอเหมือนเหมือนดินสอไหม โทรศัพท์อยู่ตรงนี้ มนุษย์สร้างขึ้นอันนี้อยู่ตามธรรมชาติ นะ โทรศัพท์เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาระบาย อ่ะ
รูปทรงสมส่วนกว่าใครมองไปทางไหนก็เท่ากัน
นี่คือ
ทุกเหลี่ยมทุกมุมยาวเท่ากันฉันนั่นแหละฉันนั่นแหละฉัน สี่เหลี่ยมจัตุรัส
อันนี้คือ นี่คือรูปร่างของดินสอ
มีสั้น มียาว มีต่ำ มีสูง
นี่
มีบาง มีหนา สี่เหลี่ยมพื้นผ้า สี่เหลี่ยมพื้นผ้า
เสร็จแล้วระบายสีเลยนะคะระบายสีเลย
รูปทรงแตกต่างอ ไปบนล่างยาวไม่เท่ากัน มองไปเหมือนชามที่คว่ำฉันนั่นแหละฉันนั่นแหละฉัน สี่เหลี่ยมคางหมู
ว้าว เฮฮาเฮฮาปาร์ตี้
อันนี้คือระบายสีด้วยเพื่อให้เกิดความสวยงาม
ชื่อเป็นขนม แต่ไม่ใช่ขนม ก็ชื่อเป็นขนม แต่ก็ไม่ใช่ขนม ได้โปรดอย่าเถียงผม ผมสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เฮฮาเฮฮาปาร์ตี้ เฮฮาเฮฮาปาร์ตี้ เรียกระดมพลมาร่วมฉลองพี่พี่น้องน้องบรรดาสี่เหลี่ยมสังสรรค์เต็มที่กับงานที่เตรียมเฉพาะสี่เหลี่ยม
นี่ระบายสีเลยระบายสีเลย
ใครไม่เหลี่ยมก็ถอยไป
อันนี้
ขอบอกขอบอก
ฮะ อะไรนะ
เวลาระบายสีระบายไปทางเดียวกัน
หนูบอกว่าขอบอก
อ้าว
นะ
ว่ามาสิ
คุณรู้จักหนูกันไหม
ระบายไปทางเดียวกัน
เธอคือ
My name is ทรงกระบอก
ว้าว
ตามหาหนูหน่อยได้ไหม
ได้
อะไร
ระบายไปทางเดียวกันนะคะ
บ้างที่ทรงกระบอก
ได้เลย
อยู่ในขอบเขตที่เราวาดไว้เส้นขอบเขต
บอกให้หนูชื่นใจ
จริงอ่ะ
ถ้าใช่แล้วหนูจะบอก
เส้นรูปรูปร่าง
โอเค กระป๋องน้ำ กระป๋องน้ำ
ใช่เลยหนูขอบอก
อ่า
กระติกน้ำ กระติกน้ำ
นั่นแหละทรงกระบอก
แล้วถ่านไฟฉาย ถ่านไฟฉาย
นั่นก็ทรงกระบอก
แล้วหมอนข้างล่ะเป็นไง
อ่าระบายสี
โอเค
ไปทางเดียวกัน
เลยขอบอก
อ๋อ เข้าใจละ
เนี่ย
แก้วน้ำ
เดี๋ยวกล้ามเนื้อมือจะได้อ้าว
ใช่
เทียนไข
น้องไม่ได้วาดเหรอ
นั่นก็ใช่
ก็ลองแป๊ก
น้องก็ใช่
แล้วกางเกงล่ะ
หา
อืม กางเกงทรงขากระบอก
อ๋อ ขอบอกขอบอก
จะบอกอะไรอีกล่ะ
หนูกำลังจะบอก
เอาว่ามาสิ
คุณรู้จักหนูแล้วใช่ไหม
ก็เธอคือ
My name is ทรงกระบอก
ใช่เลย
สูงสูงยาวยาวกลมกลม นั่นแหละทรงกระบอก
อ่า อันนี้คือดินสอนะคะ
คุณเจอหนูที่ไหน
ว่าไง
อย่าลืมให้รีบบอก
จ๋าจ้า
อย่าลืมทรงกระบอก
อ่า ระบายสีไปทางเดียวกัน นะอย่าให้ออกมานอกเส้นที่เราวาดไว้
หยิบสมุดวาดเขียน เพื่อเขียนภาพในฝัน แต่งเติมจินตนาการวาดฝันในสมุดวาดเขียน ลากเส้นสี่เหลี่ยมใหญ่ ให้เป็นตัวบ้าน วาดประตูหนึ่งบาน ด้วยสี่เหลี่ยมผืนผ้า
อ่ะ
ต่อไปเพิ่มความร่มเย็น กันแดดฝนด้วยหลังคา ลากเส้นใหญ่ๆด้วยปากกาเป็นหลังคาสามเหลี่ยม
อ่ะ
วาดรูปทรง กระบอก
นี่คือรูปร่างของใบไม้
เป็นตู้ใส่ต้นไม้ เพิ่มความสว่างสวัยด้วยโคมไฟวงร
เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ สิ่งที่อยู่ในธรรมชาติ
ี หลับตานึกในความฝัน ยังจำได้ดี ด้านหลังบ้านต้องมีภาพภูเขาใหญ่
เอาใหญ่หน่อยใหญ่หน่อย
ภาพเกือบเสร็จสมบูรณ์
อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่ะ
ขาดเพียงสิ่งสุดท้า
ระบายสีให้ทั่วนะคะ
ย วาดวงกลมวงใหญ่ให้อยู่บนท้องฟ้า
เรา อันนี้เราก็เติมเส้นไปด้วยเพราะว่า
เป็น พระอาทิตย์ส่องแสงแรงจ้า เติมเมฆลงบนฟ้า เพื่อเพิ่มความงดงาม คงจะดี คงจะดีถ้าภาพในฝันมีคุณพ่อคุณแม่และมีฉัน
แล้วระบายสี นะไปทางเดียวกัน
นั่งดูพระอาทิตย์ตกดินพร้อมกัน คงจะดี คงจะดีถ้าภาพในฝันมีคุณพ่อคุณแม่และมีฉัน นั่งดูพระอาทิตย์ตกดินพร้อมกัน
นี่
ฝัน
เวลาระบายสี
ฉัน คงงดงาม
วาดรูปเดียวแต่ให้รูปใหญ่สองข้างนี้นะ วาดคนละรูป วาดคนละหนึ่งรูป อ่าแล้วระบายสีไปทางเดียวกัน หนึ่งรูป สิ่งที่อยู่ตามธรรมชาติหนึ่งรูปแล้วก็สิ่งที่ มนุษย์สร้างขึ้นหนึ่งรูป อ่า ก็รวมรวมเป็นสองรูปคือสิ่งที่ มนุษย์สร้างเออสิ่งที่อยู่ตามธรรมชาติและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น แล้วนักเรียนระบายสี นะ ระบายสี นี่คืออะไรเอ่ย นี่คืออะไรคะ อ้าว ไม่ใช่มนุษย์สร้างขึ้นแล้วมะเฟืองธรรมชาติ มะเฟืองอยู่ตามธรรมชาติ ใช่ไหม ใช่ อ่ะ อ่ะเมื่อนักเรียนระบายสีเสร็จแล้วนำส่งคุณครูโดยการเขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะอันนี้คือ ด้านนี้นะคะนักเรียนด้านนี้คือ สิ่งรูปร่างของสิ่งที่อยู่ในธรรมชาติแล้วด้านนี้คือ สิ่ง รูปร่างของสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะ นักเรียนดูตัวอย่าง มีหลายอย่างแอปเปิลก็สิ่งที่อยู่ตามธรรมชาติแล้วก็ดินสอนี้มนุษย์สร้างขึ้น ใบไม้นี้ก็ธรรมชาตินะส่วนนาฬิกานี้ มนุษย์สร้างขึ้น ใบไม้ ตามธรรมชาติส่วนอันนี้ มนุษย์สร้างขึ้นอ่ะดูของนักเรียนบ้าง ของนักเรียนก็มีนะคะ อ้าวดูใบไม้ ไม่ใช่เลย อ้าวอันนี้ใช่ อันนี้ของเด็กหญิงสิริวัลหล่อนินนะคะอันนี้คือ แตงโมคือสิ่ง คือรูปร่างของสิ่งที่อยู่ในธรรมชาติแล้วก็ดินสอคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นแต่ แต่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 ของของพัชราภานะวาด วาด แตงโมกับส้ม แตงโมก็เป็นรูปร่างของสิ่งที่อยู่ในธรรมชาติใช่ไหมส้มก็อยู่ในธรรมชาติเหมือนกันอันนี้ต้องวาดมาด้วยสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะวาดสองอย่างอย่างละหนึ่งภาพคือสิ่งที่อยู่รูปร่างของสิ่งอยู่ในธรรมชาติและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นอ้าวนักเรียนมาดู อ่ะตอนนี้นะคะนักเรียนก็กำลังวาดภาพรูปร่างของสิ่งที่อยู่ในธรรมชาติและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นอย่างละหนึ่งภาพคือกำลังทำอยู่แล้วก็กำลังจะนำส่งคุณครูใช่ไหมคะคือกิจกรรมที่นักเรียนต้องทำในวันนี้อ่ะหลังจาก ตอนนี้นะคะนักเรียนมาดูสิ่งที่ต้องเตรียมในการในการเรียนในสัปดาห์หน้า สัปดาห์หน้าเราพบกันอีกนะคะ นักเรียนจะต้องเตรียม นักเรียนฟังนะ เดี๋ยวคราวหน้าจะได้เตรียมถูก เจอกันวันที่สองมิถุนายนนะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในเรื่องของการใช้วัสดุอุปกรณ์ ให้ให้เตรียมคุณครูเตรียมเป็นใบงานหรือสมุดบันทึกกิจกรรม หรือสมุดวาดเขียนก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ หมดเวลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอันนี้ธรรมชาติอะไรดี